ค่ะนะคะต่อมาเราก็จะมาเรียนรู้กันถึงเรื่อง Digital Marketing Trend นะคะคือในเรื่องของแนวโน้มหรือว่าเทรนด์ของตลาดดิจิทัลนะคะและก็เป็นเรื่องของการโฆษณา อันนี้เป็นกราฟนะคะจากงานวิจัยของ Gartner นะคะข้อมูลล่าสุดปีที่แล้วเองนะคะ 2017 ซึ่งแสดงให้เห็นถึงว่าจากกราฟนี้ค่ะก็จะมีเทคโนโลยีที่ในเชิงของทางด้านการตลาดแล้วก็การโฆษณาเข้ามาช่วยนะคะอันนี้แสดงให้เห็นถึงกราฟของ Hype Cycle นะคะซึ่งมีช่วงของการเจริญเติบโตขึ้นมานะคะซึ่งในช่วงนี้ค่ะที่มีเรื่องของ Innovation Trigger เป็นลักษณะของนวัตกรรมนะคะใช้เทคโนโลยีมาช่วยในการตลาดนะคะจะสังเกตเห็นว่าเทคโนโลยีที่ตอนนี้ค่ะเป็นเทรนด์เนี่ยก็อย่างเช่นเรื่องของ AR VR นะคะเราเอา AR กับ VR ที่เรียกว่า Augmented Reality นะคะแล้วก็ Virtual Reality มาช่วยในการตลาดก็มีนะคะแล้วก็เป็นที่นิยมด้วยนะคะมีเรื่องของ AI ด้วยค่ะนะคะ AI Artificial Intelligence นะคะก็เอามาช่วยในการตลาดเช่นกันนะคะและจะสังเกตเห็นว่าที่เป็นสามเหลี่ยมนะคะลูกศรสีเหลืองๆ3จุดเนี่ยนะคะเนี่ยอันนี้คือระยะเวลาที่จะอยู่ได้อีกมากกว่า 10 ปีเลยนะคะที่จะสามารถมาทำการตลาดในช่วงนี้นะคะ Real Time Marketing ที่เป็นลักษณะของการตลาดที่เป็นแบบใช้วิดีโอมาช่วยนะคะโต้ตอบกับลูกค้าอย่างทันทีทันใดนะคะตรงนี้และก็ Customer Journey Indication นะคะทั้งหมดทั้งมวลนี้ให้เห็นถึงกราฟนะคะ Hype Cycle เพื่อดูการเจริญเติบโตแล้วก็เทคนิคที่จะเอามาใช้กับการตลาดค่ะ นะคะต่อมาอันนี้ค่ะเป็นเทรนด์แรกเลยที่เรามองว่าในเรื่องของการตลาดนะคะถ้าจะทำการตลาดให้กลุ่มลูกค้าสนใจเราเนี่ยค่ะอันแรกเลยเน้นที่คอนเทนต์นะคะคอนเทนต์เนี่ยจะต้องเน้น Quality ค่ะแล้วก็ not free คำว่าเน้น Quality นั่นคือ Content Marketing เนี่ยจะต้องดีมากๆคือเน้นคุณภาพที่ดีเลยนะคะไอ้คำว่าไม่ฟรีเนี่ยแปลว่าเวลาที่เราลงทุนทำคอนเทนต์ตรงนี้ค่ะต้องหวังว่าจะได้อะไรกลับมานะคะไอ้คำว่าจะได้อะไรกลับมาเนี่ยนั่นคือในเรื่องของยอดขายไงคะว่าเราลงทุนทำคอนเทนต์แล้วเนี่ยค่ะนะคะเนื่องจากปัจจุบันเนี่ยคอนเทนต์ในเรื่องของการตลาดบนอินเทอร์เน็ตหรืออะไรต่างๆมีเยอะมากเลยนะคะแล้วกลุ่ม คนที่ดูกลุ่มเดียวกันเนี่ยค่ะเขาก็จะเห็นคอนเทนต์ที่เกิดขึ้นเนี่ยเยอะแยะมากมายจากแบรนด์ต่างๆใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นใครที่ทำคอนเทนต์ที่มีคุณภาพที่ดีมากอันนี้ค่ะก็จะเกิดการได้เปรียบในเชิงการแข่งขันนะคะเอาชนะคู่แข่งได้นะคะเพราะฉะนั้นถ้าเราคิดจะลงทุนทำคอนเทนต์ทางการตลาด ดีๆแล้วเนี่ยค่ะต้องหวังว่าต้องทำยอดขายเพิ่มขึ้นมาให้ได้นะคะหรืออย่างน้อยอะค่ะสมมุติว่าเป็นลักษณะให้ลูกค้าเข้ามาดูข้อมูลตรงนี้ปุ๊บเราก็ให้ลูกค้ากรอกอย่างเช่นกรอกอีเมลหรือเบอร์โทรศัพท์เพื่อเรียกนะคะหรือขอข้อมูลลูกค้าเก็บไว้นะคะอย่างน้อยเขายังไม่ซื้อสินค้าเราแต่เราได้ข้อมูลลูกค้าเก็บไว้อะค่ะนะคะอาจจะไปใช้ในเรื่องของ email marketing ภายหลังได้นะคะหรือการเป็นการโทรศัพท์หรือส่ง SMS หาลูกค้าเวลาที่เรามีโปรโมชั่นต่างๆตามมาได้นะคะอันนี้เป็นเน้นเรื่อง Customer นะคะแล้วก็เน้นเรื่อง Customer Relationship ได้ด้วยนะคะเรื่องที่2นะคะเป็นเทรนด์ต่อมาเรื่อง Ad ค่ะ Ad ในที่นี้คือโฆษณาที่ว่าเน้นในเรื่องของ reach กับ frequency นะคะคำว่าเน้นในเรื่องของ reach กับ frequency เนี่ยหมายถึงว่า Ad ตรงนี้ค่ะจะต้องเข้าถึงกลุ่มเป้าหมายแบบว่าเข้าถึงจำนวนมากๆแล้วก็หลายๆครั้งนะคะเอาที่ reach ได้คือเข้าถึงกลุ่มลูกค้าและเข้าถึงบ่อยๆทำไมนะคะทำไมต้องเข้าถึงบ่อยๆเพราะว่าเขามีงานวิจัยอะค่ะจาก Sprout Social เนี่ยนะคะเขาบอกว่าผู้บริโภคอะค่ะต้องเห็น ad เนี่ยอย่างน้อยที่สุดเนี่ย 3-5 ครั้งเลยใช่ไหมคะจากกราฟเนี่ยเราจะเห็นว่าแท่งกราฟสีน้ำเงินเนี่ยค่ะก็จะขึ้นมาถึง 60.7% เลยนั่นแปลว่าลูกค้าที่เห็น ad ครั้งเดียวเนี่ยมีแค่ประมาณ 15% เท่านั้นแหละค่ะที่เห็น ad ครั้งแรกปุ๊บตัดสินใจซื้อเลยแต่จริงๆแล้วเนี่ยบางคนหรือว่าส่วนใหญ่เกิน 50% นะคะเขาชอบที่จะดู ad ซ้ำแล้วซ้ำอีกก่อนนะคะอย่างน้อย 3-5 ครั้งแล้วถึงจะเรียกความสนใจกับลูกค้ากลุ่มนี้ขึ้นมาได้ว่าเขาจะสนใจซื้อสินค้าแล้วก็บริการของเรานะคะแต่พยายามนะคะพยายามอย่าใช้ลักษณะ ad ที่เป็นแบบว่าให้เข้าถึงกลุ่มเป้าหมายแล้วแบบว่าเนียนๆขายของไปอะไรอย่างเงี้ยนะคะอันนี้อาจจะได้ลูกค้าแต่ว่าไม่ได้ในระยะยาวนะคะอันนี้ก็ต้องระวังนิดนึงค่ะนะคะอันที่3นะคะก็จะเป็นลักษณะของ Social Advertising นะคะที่มีลักษณะต้นทุนที่เพิ่มขึ้นนะคะซึ่งตรงนี้เนี่ยค่ะเขามองว่าต้นทุนของเรื่องของโฆษณาดิจิทัลนะคะเขาเพิ่มขึ้นประมาณ 12% ต่อปีซึ่งเรามองว่าถ้าต้นทุนสูงนะคะเวลาที่เราจะลงทุนทำธุรกิจอะไรสักอย่างแล้วเรารู้สึกว่าคือปัจจุบันเนี่ยค่ะคนนิยมใช้ Facebook ขอยกตัวอย่างที่ Facebook นะคะที่เป็น Social Network เนี่ยค่ะนะคะเรามองว่าเราได้ Facebook ฟรีใช่ไหมคะเราสมัครฟรีอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าเวลาที่จะเข้าถึงลูกค้าผ่าน Facebook เนี่ยอย่าลืมว่าถ้าอยากจะให้มีการลงทุนนะคะตรงนี้ค่ะก็ต้องมาดูว่าการลงทุนที่เพิ่มขึ้นนะคะจะเป็นลักษณะยังไงนะคะเพราะฉะนั้นต้องมีการวางแผนวางงบประมาณสำหรับ Social Ad ให้ดีหน่อยนะคะเพราะว่าการตลาดบน Facebook เนี่ยเดี๋ยวนี้ใช้งบไม่น้อยแล้วนะคะมีการ test แยก News Feed ของเพื่อนออกจาก Feed ของเพจด้วยนะคะมีเรื่องของ Organic Reach แล้วก็ Engagement ลดลงด้วยนะคะเพราะฉะนั้นในเรื่องของ Social Advertisement เนี่ยก็ต้องพิจารณาว่าถ้างบประมาณเราเพิ่มขึ้นตรงนี้คุ้มไหมกับการโฆษณาด้วย Social Ad ค่ะ